คราวนี้มาดูผลการเลือกตั้งซ่อมเขต 5 จังหวัดศรีสะเกษเป็นการแข่งกันระหว่างพรรคสีแดงและพรรคสีน้ำเงินบ่งบอกถึงสนามครั้งหน้าด้วยสนามการเลือกตั้งนะคะโดยเฉพาะพื้นที่
อืม
นี่คือพื้นที่เดิมของพรรคเพื่อไทยนะพรรคสีแดงนะคะแต่ปรากฏว่าพรรคภูมิใจไทยคว้าชัยได้สำเร็จค่ะการเลือกตั้งนะคะในรอบนี้มีผู้สมัคร2รายประกอบด้วยนางสาวภูริกาสมหมายจากพรรคเพื่อไทยหมายเลข1และนางสาวจินตวรรณไตรสรณกุลพรรคภูมิใจไทยหมายเลข2ค่ะโดยกกต.ประจำจังหวัดศรีสะเกษรายงานค่ะเมื่อช่วงเวลา
ค่ะ
21 นาฬิกาผลปรากฏว่านางสาวจินตวรรณไตรสรณกุลพรรคภูมิใจไทยหมายเลข2มีคะแนน 40,246 คะแนนขณะที่หมายเลข1พรรคเพื่อไทยมีคะแนน 31,577 คะแนนคะแนนทิ้งห่างเลยนะคะสำหรับเขต 5 จังหวัดศรีสะเกษครอบคลุมเขตเลือกตั้ง2อำเภอก็คือที่อำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์ค่ะ หลังจากที่ผลการนับอย่างไม่เป็นทางการนะคะทางพรรคภูมิใจไทยก็ประกาศชัยชนะ
ใช่ค่ะ โดยที่ทางฝั่งของผู้ชนะนะคะ ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะ คุณจินตวรรณไตรสรณกุลค่ะ ก็บอกรู้สึกดีใจขอบคุณพี่น้องประชาชนและทุกคะแนนเสียงที่มอบให้วันนี้ประชาชนแสดงเจตนาแล้วว่าต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง
การทำงานต่อไป อย่างที่เคยพูดไว้
ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคักค่ะว่าเห็นชัยชนะแล้ว
นะคะ ประชาชนต้องการเห็นรัฐบาล
แล้วก็ประชาชนอยากเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองนะคะ
ที่ จัดการปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก็รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะคะที่มอบให้ วันนี้พี่น้องได้แสดงเจตนาแล้วว่าต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะพี่น้องก็ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก ก็ วันนี้เราเห็นแล้วนะคะชัยชนะของเรานะคะคือการร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องศรีสะเกษเขต 5 นะคะเพื่อที่จะ ส่งสัญญาณออกไปที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองนะคะวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณพี่น้องค่ะ ในการทำงานต่อไปก็อย่างที่เคยพูดไว้นะคะ ประชาชนต้องการเห็นรัฐบาลที่ จัดการปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะคะมีท่าทีที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ชัดเจนนะคะวันนี้ประชาชนก็ถึงออกมาแสดงพลัง สาเหตุในการในชัยชนะของเรา ก็อาจจะด้วยหลายปัจจัยด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือ เราเป็นพื้นที่สีแดงนะคะเรามีคำสั่งให้อพยพนะคะทั้งอำเภอในอำเภอภูสิงห์นะแล้วก็บางส่วนในอำเภอขุนหาญนะคะเราก็ คิดว่า
นอกจากนี้นะคะคุณจินตวรรณก็มีการโพสต์ Facebook นะคะก็ขอบคุณเสียงสนับสนุนค่ะขอบคุณจากใจนะคะ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องชาวขุนหาญและภูสิงห์ทุกคะแนนคือพลังทุกกำลังใจคือความหมายค่ะ
อืม
ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ให้สัมภาษณ์นะคะพูดถึงผลการเลือกตั้งด้วยนะคะโดยคุณอนุทินค่ะระหว่างที่ลงพื้นที่สามเสนเมื่อคืนนี้ด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> ช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มก็ไล่เลี่ยกันกับที่ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการออกมานะคะท่านนายกค่ะท่านก็บอกว่าขอบคุณชาวอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษที่ให้ความมั่นใจและไว้วางใจที่ให้โอกาสผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งคนที่เป็นผู้แทนต้องมีความพร้อมในการรับใช้พี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลาซึ่งเขาจะอยู่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นอยู่กับความทุ่มเทที่มีต่อพี่น้องประชาชนค่ะ
อืม ค่ะทีนี้นะคะคุณผู้ชมก็มี คุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันค่ะขอบคุณพี่น้องชาวศรีสะเกษนะคะเป็นการโพสต์ใน Facebook บอกว่ากวางขอขอบคุณชาวศรีสะเกษทุกคนที่ให้การสนับสนุนเราสองคนพี่น้องได้มีโอกาสเข้ามาทำงานซึ่งขอบคุณที่ส่งเจ๊อีฟเข้าสภามาเสริมแรงให้กวางหมายถึงส่งคุณจินตะวันนะคะมาเข้าสภามาเสริมแรงให้กับคุณกวางไตรสุรีนะคะแล้วบอกว่าเราสองคนพี่น้องเนี่ยจะตั้งใจทำงานในหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับโอกาสและเวลาในการทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ คะแนนก็ออกมาแล้วนะก็รอกกต.รับรองถ้าไม่มีการร้องเรียนตามมาทีหลังค่ะขณะที่ประวัติคร่าวๆค่ะคุณจินตวรรณไตรสรณกุลว่าที่สสป้ายแดงนะคะการศึกษาก็ปริญญาตรีการสอนภาษาจีนศึกษาศาสตร์บัณฑิตม.บูรพาปริญญาตรีภาษาจีนค่ะศิลปศาสตร์บัณฑิตม.ปักกิ่งยูเนียนแล้วก็มีปริญญาโทนะคะหลักสูตรทวิปริญญาโทบริหารธุรกิจและรัฐประศาสนศาสตร์ม.รามคำแหงค่ะแล้วก็ในเรื่องของประสบการณ์การทำงานผู้ชำนาญการประจำตัวค่ะสสศรีสะเกษเขต
นี่ ค่ะ
4เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษด้วยค่ะแล้วก็เป็นครูผู้ช่วยเป็นครูวิชาภาษาจีนค่ะโรงเรียนปรางกู่โรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นประวัติของสสป้ายแดงนะคะ
ค่ะ